ก็ ยังมีเพลงมาฝากกันอีกค่ะ เพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศย้อนยุคกลับไป เพลงต่อไปนี้ถึงจะยังไม่เก่ามากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน่าจะถูกใจคุณพี่ๆ เพราะว่าเป็นหนึ่งในผลงานจาก The Innocent นะคะ ที่ Patcha ได้มีโอกาสเอามาร้อง cover นะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพียงครึ่งใจค่ะ
ใจเธอจะเจอใจใครซ่อนในรักอยู่ หัวใจหดหู่ รักเคยชื่นชูประพา อยากให้เธอทำใจฝืนรักเคยชื่นเพียงแค่จืดจาง รักเลือนทว่าเธอกลับยังใช้ ลายเปลี่ยนแปลง จะทุ่มเทใจเกือบไปแล้วหนอหยุดรอรักได้พบใครใหม่ ยังใจไม่ขอส่วนแบ่ง เธอจะจากไปไหน พบใครใหม่ใจจะเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่ขอเป็นใจไว้ จากไปแล้ว ใจขอคืน กอดดวงใจที่เธอทำลายในใจฉันกรนหัวใจ อ่อน ร้าวร้อนรักเรา ลืมเธอลืมได้ไหมช้ำใจเข็ดใจเรื่องผ่านมา หยุดคิดตั้งใจว่าจะขอพักใจอะไรกับเธอ รักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจทำเธอทำฉันแพ้ จริงๆเพราะรักเธอมากกว่าใคร เมื่อจุดจบของความรักพบกันเพียงครึ่งทาง ลึกในใจสิ้นหวังหมดทางใช่ไหม ว่า เมื่อทุ่มเหัวใจ สิ่งที่เธอเหลือให้สุดท้ายคือรอย รักเก่า ใจเจ็บ เก็บเป็นคู่สอนเรา จะมีใจให้เขา ควรรักเขาเพียง ใจ
ขอบคุณค่ะ เพียงครึ่งใจนะคะจาก The Innocent ค่ะ ก็เป็นหนึ่งเพลงที่เอากลับมาทำใหม่นะคะ เป็นหนึ่งวงที่พี่ๆหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็มีเพลงเพราะๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะในงาน Spirit of นนทบุรีค่ะเขาบอกว่ามีของดีๆเด็ดๆจากหกอำเภอด้วยกันนะคะของนนทบุรี ใครที่อยากจะทราบว่าแต่ละอำเภอมีของดีของเด่นยังไงบ้างเดี๋ยวเดินดูได้เลยรอบๆไปเห็นน่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าตรงฝั่งโน้นเนี่ยจะมีเหมือนแบบเป็น backdrop นะคะ เก๋ๆเอาไว้แต่งตัวเก๋ๆไปถ่ายรูปนะคะ เหมาะมากอย่างน้องคนนี้โพสต์แล้วนะคะ เข้าไปโพสต์ข้างในเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าสามารถที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะ